โบว์เมลดาอวดภาพละครเรื่องใหม่สวยเป๊ะเหมือนในนิยาย มักจะมีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอเลยค่ะสำหรับสาวโบว์เมลดา ที่ล่าสุดเธอได้มีละครเรื่องใหม่ อย่างเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ประกบคู่พลณวัฒน์ที่ได้ปล่อยภาพ fitting กันออกมาแล้ว โดยสาวโบยังโพสต์ภาพตัวเองในชุดไทยสุดสง่างามแถมยังดูสวยน่ารักเอามากๆ พร้อมลงแคปชั่นว่าแฮชแท็กคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์บอกเลยว่าเห็นภาพของสาวโบแล้ว บอกได้คำเดียวเลยว่าเหมือนกับหน้าปกหนังสือมากๆ ซึ่งละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เรื่องราวของนิทรา หญิงสาวผู้ย้อนอดีตมาอยู่ในร่างบุญตา นางคณิกาตัวท็อปแห่งโรงแม่แฟงสมัยรัชกาลที่สาม จากเหตุการณ์ประหลาดที่เหมือนภาพฝัน กลายมาเป็นชีวิตจริงที่เธอต้องเอาตัวรอดจากการถูกขายตัวให้ชายมากตัณหา ส่วนอีกด้านก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่ไม่คุ้นเคย แล้วไหนยังจะไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมอีก